สวัสดีครับพบกับผมนะครับลุงชัยนะครับที่สวนพริกเช่นเคยนะครับผมนะครับ เอ่อนะครับ ท่านใดนะครับที่ มี ต้นพริกหรือว่าสวนพริกนะครับที่ มีอาการไม่พึงประสงค์นะครับหมายถึงว่า มีอาการแคกกันนะครับใบหยิก ยอดหงิกยอดกุดนะครับ นะครับซึ่งอาจจะติดเชื้อไวรัสนะครับเป็นอาการ ของการติดเชื้อไวรัสนะครับที่สวนผมก็มีเยอะนะครับอาการติดเชื้อไวรัส นะครับแต่นะครับ ผมก็ยังดูแลอยู่นะครับถึงจะติดเชื้อ ยอดเหลืองยอดเหงียกยอดกุดยอด อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็จะถอนทิ้งถอนทิ้งถอนทิ้งอย่างเดียวนะครับเนื่องจากมัน ดูแลยากแล้วก็ มีผลผลิตที่ ไม่สวยนะครับนะครับวันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับเห็นไม่เหี่ยวเลยนะครับผมเพิ่งรดน้ำไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็ฟื้นกลับคืนมานะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะครับอากาศแห้งแล้งนะครับผม นะครับ ต้นพริกนะครับที่ ผมดูแลอยู่ทั้งหมดนี้ก็ จะมีอาการไวรัส เกือบทั้งสวนเลยนะครับนะครับ แต่ที่ผมยัง เก็บไว้อยู่นะครับที่ผมเก็บไว้อยู่ดูแลอยู่นะครับเนื่องจากมันก็ให้ผลผลิตอยู่นะครับเห็นไหมครับ มันก็ให้ผลผลิต สวยอยู่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยต้นพริกติดไวรัสนะครับเห็นไหมครับ ติดไวรัส นะครับมีอาการแสดงของไวรัสแต่ แต่ผลผลิตก็ก็ยังสวยอยู่นะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับ นะครับซึ่งผมก็ได้เก็บ ออกสู่ตลาด อยู่ วันเว้นวันนะครับวันเว้นวันนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ผลผลิตก็ยังก็เริ่ม เริ่มสุกแล้วนะครับผมนะครับ เอ่อสำหรับท่านใดนะครับที่ประสบปัญหานะครับพริกติดเชื้อไวรัสนะครับผม นะครับแล้วก็ไม่อยากจะถอนทิ้งนะครับอยากจะดูแลเก็บผลผลิตพอได้ ออกสู่ตลาดพอได้ทุนคืนอยู่นะครับผมนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมนะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ช่วยดูแลรักษาพริกนะครับดูแล ไม่ใช่รักษานะครับดูแลพริกนะครับให้ ที่ติดเชื้อไวรัสนะครับให้มีผลผลิตอยู่นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับที่ผมใช้ประจำนะครับผม ครับตัว ชื่อว่าพริกฮอตนะครับผมเป็น สูตรพิเศษนะครับกรดอะมิโนนะครับแล้วก็ ผสมกับพวก ฮอร์โมนต่างๆนะครับนะครับมีฮอร์โมนต่างๆนะครับ พวกกรดอัลจินิกนะครับไซโตไคนินนะครับ สารสกัดสิบเจ็ดชนิดนะครับผมนะครับ ช่วยในการ ดูแลนะครับ กระตุ้นตาดอกขั้วเหนียวนะครับติดผลดก นะครับเมล็ดใหญ่น้ำหนักดีนะครับ ผมนำมาใช้นะครับได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ นะครับฉีดพ่นทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้งนะครับก็โอเคนะครับ ก็รู้สึกว่าก็ได้ผลผลิตดีอยู่นะครับเห็นไหมครับ มันก็โอเคอยู่นะครับ ขวดนี้นะครับขนาดบรรจุก็ ห้าร้อยซีซีนะครับหรือว่า ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับผมสั่งใน Lazada นะครับ ตามร้านขายพวกเครื่องเคมีเกษตรก็น่าจะมีอยู่นะครับผมก็ลองไปหาดูได้นะครับ อ่าหรือว่าจะสั่งทาง Lazada ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ไว้ข้างล่างนะครับผมนะครับทุกท่านสนใจก็ลอง สั่งมาใช้ดูนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวลองจิปนะครับหรือว่า gibberellic acid นะครับผมเป็น กรด กรดจิปนั่นแหละนะครับจิบเบอเรลลินนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ของบริษัทโซตัสนะครับ อันนี้ก็ใช้นะครับ ทุกๆเจ็ดวันต่อครั้งด้วยเหมือนกันนะครับก็ใช้ครั้งละ สามถึงสี่ซีซีนะครับ สามถึงสี่หยด ต่อน้ำยี่สิบลิตรผมสั่งมา เนี่ยก็ใช้ไปนิดเดียวเองนะครับนะครับก็ช่วยในการยืด ขยายนะครับทั้งยืดใบยืดขั้วดอกยืดผล นะครับทำให้ผลไม่สั้นไม่หงิกงอนะครับ เห็นไหมครับก็น่าจะโอเคนะครับผมว่าโอเคอยู่นะครับ ผมว่าคุ้มค่าอยู่นะครับผมนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับมันก็จะ ทำให้เม็ดพริกนะครับหงิกงอ บิดเบี้ยวนะครับไม่ได้รูปทรงนะครับผิวขรุขระนะครับ สุดท้ายก็ต้อง ไม่ได้ผลผลิตก็ต้องถอนทิ้งนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับอยากจะ เก็บไว้นะครับ พอได้ผลผลิตออกสู่ตลาดอยู่ก็ลองดูนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะโอเคเห็นไหมครับมันก็ ติดผลดกดีอยู่นะครับผมนะครับ ติดผลดกดีอยู่นะครับ สำหรับต้นพริกที่มีอาการไวรัสนะครับ นะครับลองดูนะครับผมนะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะได้อัปโหลดนะครับขึ้น ทุกวันนะครับส่งตรงถึง ท่านผู้ติดตามทุกทุกวันนะครับผมนะครับ จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ